Say hi say hello เหล่าเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะคะ มาพบกับ PoNDKi เช่นเคยค่ะ วันนี้ปอนอยู่กับเกม Rasalas เป็นเกม MMORPG บนโลก OPEN WORLD มาดูกันเลยค่ะว่าจะสนุกขนาดไหน แล้วก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ PoNDKi ด้วยนะ มาเริ่มกันที่อาชีพตัวละครกันเลยค่ะ ทุกคนก็อาชีพแรกนะคะเราอยู่กับอาชีพ Knight นะคะคุณผู้ชมเป็นดาบโล่นะคะ อาชีพนี้เขาจะเน้นในเรื่องของพลังป้องกันที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็มีพลังโจมตีที่ปานกลางเนาะคุณผู้ชมอยู่ที่ประมาณ สี่ ขีดนะคะเต็มที่ของเขาคือ หก ขีดนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าพลังป้องกันค่อนข้างสูงนะคะเหมาะกับการเป็นสายแทงให้กับทีมนะคะต้องบอกว่าเกมนี้มีบอสต่างๆด้วยนะคะรวมถึง World Boss ด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว Knight ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สำคัญเป็นการโจมตีระยะใกล้เนาะนะคะส่วนใหญ่เขาจะเน้นป้องกันนะคะอาชีพต่อมานะคะเป็น Warrior ค่ะ Warrior เนี่ยเป็นดาบใหญ่นะคะพลังโจมตีเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วพลังโจมตีเยอะกว่า Knight นะคุณผู้ชมแต่ว่าพลังป้องกันก็จะลดลงมาขีดหนึ่งแต่ว่าก็ยังอยู่ในระดับที่ถือว่าสูงนะคะพลังป้องกันของ Warrior เนาะถือว่าค่อนข้างเก่งนะคะอาชีพต่อมา Assassin นะคะระยะใกล้เหมือนกันนะเป็นดาบคู่นะคะต้องบอกว่าอาชีพ Assassin เนี่ยเป็นอาชีพเดียวเลยนะคุณผู้ชมที่พลังโจมตีเนี่ย max เต็มหลอดนะคะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้แบบ burst damage จ๋าๆแรงๆนะคะเหมาะกับ พี วี พี นะหรือบางคนอาจจะเติมระดับปานกลางหน่อยอะไรเงี้ยก็ทำโครงทำของเนี่ย Assassin น่าจะไปได้ไกลนะคะแต่ต้องบอกว่า Assassin เนี่ยอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของการทำให้ศัตรูอ่อนแอนะคะเขาอยู่ที่ สี่ ขีด อันนี้ปอคิดว่าน่าจะเป็นพวก debuff นะคะโอเคต่อไปนี่ฮะ Archer ค่ะ Archer เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีระยะไกลเนาะหรือน้องนักธนูนะคะการโจมตีค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะถือว่าพลังโจมตีสูงเลยเป็นอะไรที่สมดุลมากๆนะคะเอ่อถ้าเป็นสายโจมตีระยะไกลเนี่ย Archer ก็ดีค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็น Cleric หรือนักเอ่อพระของเรานั่นเองนะพระเกมนี้ต้องบอกก่อนว่าพลังโจมตีไม่ได้สูงมากนะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากเล่นพระและตีแรงๆมี heal แรงๆอันนี้อาจจะต้องตัดไปนะพลังโจมตีเขาแค่สองขีดเท่านั้นและพลังป้องกันก็แค่สองขีดนะคะแต่ว่าเขาจะเน้นในเรื่องของการสนับสนุนนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นในเรื่องของการ debuff ด้วยนะคะที่ทำให้ศัตรูอ่อนแอนะคะค่อนข้างสูงเหมือนกันเนาะสำหรับใครที่อยากแบบมาช่วยเพื่อนโดยเฉพาะเลยก็แนะนำเป็น Cleric นะคะอาชีพต่อมาเป็น Wizard นะคะอาชีพนี้ก็ค่อนข้างเก่งเลย แต่ว่าแลกมากับพลังป้องกันที่น้อยมากๆนะคะคุณผู้ชมเนาะแต่พลังโจมตีสูงค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเขามีในเรื่องของ skill สนับสนุนเพื่อนค่อนข้างดีกว่า Archer นะ Archer เนี่ยสนับสนุนแค่สองขีดแต่ว่า Wizard เนี่ยน่าจะมีพวก buff โจมตีให้เพื่อนด้วยอะไรอย่างนี้นะคะตอนนี้ปอนกำลังตัดสินใจอยู่นะว่าจะเล่นเป็นนักธนูหรือนักเวทดีนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นนักเวทนะคุณผู้ชมคืออยากเล่นเป็นตัวตีไกลไงแล้วก็การสร้างตัวละครเขาก็จะมีให้เลือกใบหน้าตัวละครนะคะ อันนี้คุณผู้ชมก็สามารถเลือกที่ชอบได้เลย แล้วก็จะมีทรงผมสีผมนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเช่นกันนะคะ ก็ถือว่าแบบไม่เยอะแยะดีไม่วุ่นวายดีนะคะ ก็เลือกแค่เฉพาะเอ่อทรงพงทรงผมได้นะคะ สีผมได้นะคะ สีผมอันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวเราสร้างตัวละครกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนปอนก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนี่ค่ะภาพก็เป็นแนวสไตล์แบบว่าเอ่อค่อนข้างชัดเจนเนาะแล้วก็ค่อนข้างสมจริงมากๆนะคะของเขาน่าจะใช้เป็นตัว Unreal Engine ไฟว์นะคะในการพัฒนาเหมือนกันนะคุณผู้ชมเนาะก่อนอื่นเลยปอนก็จะเดิน quest เนื้อเรื่องหลักก่อนนะคะตามสไตล์เกม MMORPG Open World นะคุณผู้ชมเนาะภาพค่อนข้างสมจริงค่ะโอเคเลยนะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะคล้ายๆระบบเนี่ยจะคล้ายๆกับ Odin Valhalla Rising ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะหรือว่า Nightcrow อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Lineage สอง อะไรอย่างเงี้ยก็จะใกล้เคียงกันนะคุณผู้ชมแต่เขาก็จะมีความ unique ของเกมเขาโอเคเดี๋ยวเราไปตะลุยภารกิจกันเลยค่ะ เวลาเราทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมเนาะเวลาเราเดินไปหา เอ็น พี ซี เนี่ยมันไกลเราสามารถคลิกตรงข้างๆตรงนี้นะคะแล้วก็วาร์ปไปที่ เอ็น พี ซี ได้เลยนะคุณผู้ชมวาร์ปฟรีนะคะแต่ถ้าเราวาร์ปมาที่ monster จะเสียประมาณ สองพัน นะคะแล้วก็วาร์ปไปเมืองต่างๆเสียประมาณ ห้าพัน นะคะตรงนี้เราก็เพื่อการไม่เสียเวลาอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะกดวาร์ปไปได้เลยนะคะเนี่ยเวลาเราวิ่งเนี่ยมันจะเขียนเลยนะคุณผู้ชมกำลังไปอีกกี่เมตรอะไรเงี้ยฮะถ้ามันไกลเกินแบบร้อยเมตรเกินสองร้อยอะปอนแนะนำว่ากดวาร์ปเลยค่ะมันจะได้แบบไปไวๆนะคะแล้วก็ตัวภาพเขาก็จะมีสามมุมมองนะคะคุณผู้ชมเนาะมีหนึ่ง สอง สามนะคะหนึ่งก็คือไกลสุดนะคะแล้วก็ตรงนี้ของขวัญต่างๆคุณผู้ชมอย่าลืมมากดรับนะคะพวกนี้เป็นยา buff นะคะทำให้เราไปได้ไวขึ้นนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราลุยตัวภารกิจหลักกันต่อนะคุณผู้ชมปอแนะนำว่าทำภารกิจหลักไปเรื่อยๆเลยนะคะได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็เวลาเอ่อ World Boss เกิดนะคะหรือว่าบอสโลกเกิดเนี่ยมันจะเป็นบอสสีเหลืองๆนะคุณผู้ชมอันนี้เราสามารถคลิกแล้วก็ teleport ไปได้เลยนะเราสามารถไปหาปาร์ตี้หน้างานได้เนี่ยค่ะเนี่ยคุณผู้ชมจะบอกว่าบอสเกมนี้โหดเหมือนกันนะคือถึกมากนะคุณผู้ชมคนลุมเยอะมากนะแต่ว่ากว่าจะตายนี่คือนานมาก นานมากจริงบอสแนะนำว่าหาตีหน้างานเอาได้เลยนะตรงนี้ ในเกมนี้เนี่ยเขาจะมีระบบคำปฏิญาณนะคะคุณผู้ชม ระบบนี้เนี่ยมันจะเพิ่มค่า stack ให้กับตัวละครของเรานะคะโดยการที่รีหาครั้งแรกเนี่ยโดยการหาใช้เงินนะคะใช้เงินประมาณ หนึ่งแสนโกลนะคะหรือว่าจะใช้เป็นขนนกสีดำก็ได้เห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ยตรงนี้ปอนจะรีได้ เอ่อฟื้นฟู เอ็ม พี บวกหนึ่งนะคะแล้วก็ เอ็ม พี สูงสุดบวกสิบห้านะคะเราเราสามารถกดต่อได้นะคุณผู้ชมเพื่อให้ตัวค่า stack ที่เราได้เนี่ยมันสูงมากขึ้นนะคะแต่พอตัวละครเรา level up ขึ้นนะคะแล้วปลด feature มากขึ้นเนี่ยไอตัวช่องถัดไปค่ะมันก็จะถูกปลดมาเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกก่อนว่าแต่ละช่องเนี่ย stack มันก็จะมีความแตกต่างกันด้วยนะอย่างช่องแรกตัว P เนี่ยคุณผู้ชมมันก็จะมีค่า stack ตามนี้เลยนะคะ เอ็ม พี สูงสุดแล้วก็มีฟื้นฟู เอ็ม พี นะคะเนี่ยอันช่องถัดไปมันก็จะมีในเรื่องของความแม่นยำเพิ่มเข้ามานะคะแล้วก็มีความเสียหายคีอย่างเงี้ยนะคะอย่างช่องถัดไปเนี่ยก็จะเพิ่ม stack พวก strength dex อะไรเงี้ยได้ด้วยนะคะมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะอันนี้เพิ่มพลังป้องกันลดความเสียหายต่างๆช่องอันนี้ถัดไปก็จะมีอัตราเอ่อการ double ความเสียหายทั้งหมดเพิ่มนะคะความเสียหายอัตรา double พี วี พี เพิ่มนะคะอันนี้มันก็จะปลดมาเรื่อยๆนะคุณผู้ชมตรงนี้มันจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นด้วยนะคะ เนี่ยเห็นปะคุณผู้ชมเนี่ย เอช พี สูงสุดอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันก็จะ มีค่า stack ที่แตกต่างกันแต่ละช่องนะคะอันนี้เราก็สามารถที่จะรีหาได้เดี๋ยวปอนกดรีให้ดูเห็นปะเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้ปอนได้ เอ็ม พี สูงสุดสีทองแล้วนะคะอันนี้คือสูงสุดของ เอ็ม พี ที่จะเพิ่มแล้วนะเห็นไหม มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้เราอาจจะพอแล้วนะคะเราอาจจะล็อกช่องอย่างนี้ไว้ก็ได้นะเพื่อรีแค่ช่องแรกนะคะแต่ถ้ารีแค่ช่องแรกอ่ะมันจะใช้เพชรประมาณห้าสิบนะคุณผู้ชมแต่ปอนแอบแบบมองว่าไม่ค่อยคุ้มนะคุณผู้ชมสำหรับการใช้เพชรในการรีนะคะปอนแนะนำว่ารอเป็นพวกขนนกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะไม่แน่ใจว่าเป็นกิจกรรมช่วงไหนนะหรือเราอาจจะใช้เทคนิคในเรื่องของการใช้เหรียญรีสองช่องพร้อมกันให้เป็นสีทองก็ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมก็ยังไงลองดูนะฮะแต่ว่าตัวละครเราก็จะเก่งขึ้นอย่างแน่นอนนะสำหรับ stack ตรงนี้แล้วก็ระบบต่อมาจะเป็นสารานุกรมนะคะคือการเก็บอุปกรณ์นะคะมาเข้าช่องพวกนี้เนาะเหมือนเก็บสะสมเพื่อทำให้ค่า stack ตัวละครเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคุณผู้ชมเนี่ยอย่างอันนี้ดาบที่ปอนเก็บมาอย่างเงี้ยคุณผู้ชมสามารถที่จะเอามาลงในสารานุกรมนี้ได้นะคะเพื่อเอามาเพิ่มค่า stack ให้กับตัวละครนะอันนี้เราก็มาดูเลยค่ะว่าเราอยากได้ stack ตัวไหนเพิ่มนะคะแต่จริงๆก็แนะนำว่าให้เก็บสะสมทุกช่องไปเลยนะสำหรับสายเติมน้อยเนี่ยก็สามารถที่จะมาทำตรงเนี้ยให้เราเก่งมากขึ้นได้ด้วยนะคะจะคล้ายๆกับระบบเดียวกับโอดินเลยหรือว่าไนโครเลยนะคะตรงนี้เนาะก็เอามาทำได้เลยนะคะตรงนี้เนาะอันนี้ปอนมีอยู่แล้วดาบเนาะพอปอนกดลงทะเบียนปุ๊บเห็นไหมคะมันจะติ๊กถูกตรงนี้นะคะเมื่อกี้ปอนมีดาบอยู่ในช่องนะพอลงทะเบียนไปแล้วมันก็จะหายไปนะคะคุณผู้ชมเนาะอันไหนที่เราไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นอันที่สารานุกรมต้องการก็สามารถเอามาใส่ได้เลยค่ะมันก็จะเพิ่มเนี่ยคุณผู้ชม เอช พี สูงสุดบวกสิบบวกสิบห้าอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เนี่ยเอ่ออัตราคี พี วี พี อะไรเงี้ยคุณผู้ชมต่อมาเป็นระบบในส่วนของการ craft อุปกรณ์กันค่ะการ craft อุปกรณ์ก็จะมี craft ให้เกือบทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นอาวุธเครื่องป้องกันนะคะแล้วก็พวกเครื่องประดับต่างๆนะคุณผู้ชมหนังสือ skill ก็ craft ได้เหมือนกันนะเกมนี้นะ ก็สามารถ craft ได้ตั้งแต่ของขาวนะคะยันของสีม่วงเลยนะคุณผู้ชมสำหรับวัสดุในการ craft นะคะวัตถุดิบต่างๆที่เอามาเนี่ยก็สามารถ drop ได้ตาม map ทั่วไปนะแล้วก็สามารถที่จะซื้อจากตลาดกลางก็ได้เช่นกันนะคุณผู้ชมมีหมดเลยนะคุณผู้ชมที่เราจะ craft ใช้นะคะอันนี้เดี๋ยวปอนจะ craft ตัว เสื้อสีขาวให้ดูกัน มีอัตราการสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ด้วยนะคุณผู้ชม โอเคอันนี้อันนี้เดี๋ยวปอนจะสร้างให้ดูนะ เนี่ยอันนี้ก็คือต้องใช้เศษผ้าทั่วไปนะคะซึ่งในตลาดก็มีขายแต่มันต้องใช้เพชรไงคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วอะถ้าเราไปหา drop มาใช่ไหมคะหา drop ของใน map หรือวัสดุใน map เนี่ยมาขายเนี่ยเราก็จะได้เพชรด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับสายฟรีแล้วขยันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะได้เพชรฟรีๆโดยไม่ต้องเติมเลยนะอันนี้ปอน craft เสร็จเรียบร้อยหนึ่งชิ้นนะคะถ้าใครเล่นบ่อยๆนะคะหรือว่าเรามีเวลาเล่นเนี่ยปอนแนะนำว่าไปหาพวกวัสดุในการทำของเนี่ยมาขายในตลาดกลางได้เลยนะคุณผู้ชมเราก็จะได้เพชรเติมด้วยนะคะเพชรขาวนั่นเองนะโอเคค่ะทุกคนมาถึงระบบอวตารนะคะเป็นระบบที่ต้องบอกว่าระบบที่สำคัญเนาะแล้วก็เป็นระบบที่ใครๆหลายๆคนเนี่ยรอคอยนะฮะเพราะว่ามันมีในเรื่องของความสามารถตัวละครที่ก้าวกระโดดและเก่งขึ้นแล้วก็มีในเรื่องของแฟชั่นนะคะในเรื่องของความสวยงามด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวปอนจะให้ดูในเรื่องของอวตารของอาชีพ wizard กันนะคะสูงสุดเนี่ยเกมนี้จะเป็นสีทองนะคุณผู้ชมเนาะสีทองระดับสูงสุดนะคะเราลงมาจะเป็นม่วงนะคุณผู้ชมเนาะอย่างโอดินเนี่ยลองลงมาจะเป็นแดงแล้วค่อยลงไปม่วงใช่ไหมคะเกมนี้สูงกว่าก็คือจะเป็นทองแล้วค่อยม่วงแล้วก็ค่อยแดงนะคะคุณผู้ชมมันจะระดับจะตามนี้นะม่วงจะสูงกว่าแดงนะคะสำหรับเกมนี้เนาะอันนี้ก็เป็นอาชีพ wizard นะคะและแน่นอนว่าแต่ละชุดนะก็จะมีค่า stat ที่แตกต่างกันก็อันนี้เราต้องการแบบไหนเนี่ยเราก็ดูตามนี้ได้เลยนะคะคุณผู้ชมเนาะสำหรับสาย พี วี พี เขาก็จะมีค่า stat สำหรับ พี วี พี โดยตรงด้วยนะคุณผู้ชมแต่จะบอกว่าชุดสวยมากเลยนะแต่ละชุดเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมมันก็จะมีความแม่น พี วี อี แล้วก็จะมีชุดสำหรับ พี วี พี อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ค่า stat ก็จะต่างกันนะเนี่ยเห็นปะอันนี้ก็จะเป็นความเสียหายเวท พี วี พี อะไรเงี้ยคุณผู้ชมแต่ชุดสวยทุกชุดเลยนะชุดสีฟ้าก็สวยนะคุณผู้ชมโอเคประมาณนี้ค่ะก็สำหรับอวตารเนี่ยเราจะหาจากไหนได้ก็คือการสุ่มกาชานั่นเองนะคุณผู้ชมต่อไปเป็นระบบสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะเรามาดูกันนี่เทพสุดก็คือ นี่เลยคุณผู้ชม รูมินัสนะเท่มากคุณผู้ชมเมื่อถูกโจมตีมีโอกาสที่จะมอบ barrier ให้กับผู้อัญเชิญด้วยนะคุณผู้ชมคือจะบอกว่าสัตว์ทองเท่มากใครมีนี่คือแบบสุดๆเลยนะเอาจริง สัตว์ก็จะมีทองนะคะลงมาม่วงแล้วก็ลงไปแดงนะคะ ก็อันนี้ก็คืออย่างที่ปอนบอกคือค่า stat แต่ละตัวต่างกันอีกแล้วนะคะตัวสัตว์ก็จะมีเหมาะสำหรับเนี่ยความเสียหายระยะไกลด้วยอันนี้ก็จะเหมาะกับธนูนะคะเนี่ยถ้าความเสียหายเวทก็จะเหมาะกับพวก wizard เหมาะกับพระอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อัตราคี พี วี พี เพิ่มนะคะสัตว์แต่ละตัวเนี่ยพอเราสุ่มมาเราก็ต้องมานั่งลุ้นอีกนิดนึงนะ <laughs> ว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าเนี่ยเพราะบางตัวอย่างอันเนี้ยเห็นปะอัตราระยะใกล้ก็คือพวกนักดาบนั่นเองนะพวกที่ตีใกล้ๆ assassin อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่า assassin มาใช้ระยะไกลมันก็จะไม่เพิ่มอัตราคีระยะไกลนะคุณผู้ชมนึกภาพออกไหมฮะถ้าเราเป็นระยะใกล้แต่เราสุ่มได้สัตว์ตีระยะไกลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มันก็ไม่ใช่ไงเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอัตราคีเวแต่ถ้าเป็นธนูได้อย่างเงี้ยเออมันก็แปลกๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วดีที่ทางที่ดีที่สุดก็คือเราต้องสุ่มสัตว์ที่มันตรงกับสายเราด้วยนะฮะแต่จะบอกว่าสัตว์เลี้ยงเกมนี้ก็เท่นะคุณผู้ชม สวยมากสวยทุกตัวเลยอะ่ะแล้วก็ส่วนใหญ่มีน้องแมวเยอะด้วยนะคะ คือสัตว์เขาจะไม่ได้หวือหวามากนะเขาจะเน้นแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเนี่ยป้าเขาจะเน้นน่ารักน่ารักนะฮะ เนี่ยมันก็จะมีความเสียหายเวทมีแบบ และสำหรับแบบเฉพาะอะเฉพาะสายอะไรอย่างงี้ด้วยนะฮะโจมตีระยะใกล้ก็จะใช้เป็นอะไรบ้างอะมี Knight มี Warrior มี Assassin อะไรเงี้ยก็จะเป็นระยะใกล้นะคะระยะไกลก็จะมีเลนเอ่อมี Archer มี Wizard แล้วก็มีเอ่อ Cleric นะคะเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นใกล้กับไกลได้หมดเลยนะเมื่อกี้มันก็จะมีนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะเราก็จะต้องไปสุ่มกาชาสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะแต่จะบอกว่าสีฟ้าก็เท่นะจริงๆดูดิมีแต่น่ารักน่ารักคุณผู้ชมอุ้ย ยกเว้นน้องซอมบี้เมื่อกี้นะแต่ว่าสัตว์เลี้ยงเกมนี้เขาจะเน้นน่ารักคุณผู้ชมมันจะไม่ได้เน้นแบบเวอร์อ่ะ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับเกม Rasalas ใครอยากให้รีวิวเกมมือถือแบบไหนหรืออยากให้แนะนำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ PoNDKi ด้วยนะ